ยุบสภายุบสภานักวิชาการวิชาเกินคนดังๆหลายคนออกมาพูดว่าขณะนี้ต้องยุบสภาจริงๆแล้วมันไม่มีสาเหตุอะไรที่จะต้องยุบสภาเลยในขณะนี้หรือว่าการที่คุณออกมาโจษจันแบบนี้เป็นเพียงปฏิบัติการจิตวิทยาเพื่อเร่งเร้าอุณหภูมิทางการเมืองให้สูงขึ้นหลักการคือการยุบสภามันไม่มีสถานการณ์ที่เหมาะสมมันเป็นไพ่ใบสุดท้าย แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นทางการเมืองแน่นอนที่สุดอย่างน้อยที่สุดคือการปรับคณะรัฐมนตรีหลังสงกรานต์นี้ โดยพรรคเพื่อไทยแกนนำการจัดตั้งรัฐบาลร่วมต้องการที่จะเอากระทรวงมหาดไทยมาดูแลแล้วเกลี่ยตำแหน่งรัฐมนตรีกันใหม่ อันนี้เป็นเหตุการณ์น้อยที่สุดที่จะเกิดขึ้น จัดวางพรรคภูมิใจไทยในระดับใหม่ <laughs> แต่พรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทยเนี่ย มีความขัดแย้งกันอยู่อย่างเห็นได้ชัดในระยะหลังๆเนี่ยแล้วมันก็ทวีอุณหภูมิขึ้นเรื่อยๆ มีความรู้สึกบาดหมาง ต่อกันและกันต่อพลพรรคของพรรคทั้งสองข้าง และล่าสุด เนวินชิดชอบได้พูดโดยใช้ภาษาเรียกมารดาว่าไม่สนใจกฎหมายดีๆอะไรหรอก รัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยสนใจอยู่อย่างเดียวจะรีบออกมาคือ Entertainment Complex ร่างกฎหมายจะเอาให้ผ่านก่อน และเขาก็ชัดเจนว่าไม่ค่อยจะเห็นด้วยใช่ไหมมันเป็นความเห็นที่ตกลงลงตัวภายในครอบครัวกันแล้วใช่ไหมนั่นแหละเป็นที่มาของไชยชนกในรัฐสภาที่บอกว่าผมไชยชนกชิดชอบลูกคุณพ่อเนวินคุณแม่กรุณาไม่เห็นด้วยกับคาสิโนทุกรูปแบบ <laughs> นี่คำพูดของเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยที่อยู่ร่วมรัฐบาลสร้างความสั่นสะเทือนและความไม่พึงพอใจให้กับพรรคเพื่อไทยในระดับผู้นำพรรคคนสำคัญสำคัญแล้วก็พวกสสเยอะแยะไม่เห็นชอบมันเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องแล้วอีกปีกหนึ่งพวก ปริศนานันทกุลว่ายังไง <laughs> ที่สำคัญและเสียงดังมากและโอ้โห แรงครับ คือชาดาไทยเศรษฐ์ คัดค้าน เรื่อง Entertainment Complex และคาสิโนต่างๆทุกรูปแบบเหมือนกันทำนองนั้น นี่คนระดับนี้ภายในพรรคภูมิใจไทย ไม่เอาไม่เอา แล้วอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก่อนหน้านั้นประกาศภายในพรรค เราเนี่ยเป็นอนุรักษ์นิยมแท้ของจริง แล้วก็คงมีการ discuss กัน <laughs> อย่างเผ็ดมันแล้วนะไอ้ไอ้ไอ้เรื่อง The Entertainment Complex เนี่ย นั่นแหละมันเป็นที่มาที่ทำให้ไชยชนกกล้าพูดในรัฐสภา แต่ว่าแต่ว่าดูเหมือนว่าอนุทินก็จะมาแปลภาษาไทยเป็นภาษาไทยจากคำพูดของไชยชนก ว่าผิดคิวอ่าแล้วก็หนทางจากนี้ไปก็มีคนออกมาพูดว่าโอ้ยไม่มีอะไรหรอกระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทยเนี่ยเขาเคลียร์กันเรียบร้อยแล้ว <laughs> นี่ก็เป็นวาระอีกวาระหนึ่งใช่ไหมที่เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วหลังจากที่เคลียร์กันมาบ่อยๆอะฮะ ทีนี้มันจะเหมือนกับความระหองระแหงภายในครอบครัวหรือภายในความรักหนุ่มสาวไหมที่เขาเรียกว่า ตบจูบตบจูบอะไรแบบนี้ฮะเกิดขึ้นบ่อยๆก็เหมือนกับทะเลาะกันแล้วก็บอกว่าเคลียร์กันแล้วระหว่างพรรคการเมืองแต่ทีนี้ในครอบครัวเขาบอกตบจูบเพราะฉะนั้นถ้าภูมิใจไทยกับเพื่อไทยอยู่กันต่อไปแบบนี้เขาเรียกว่ารัฐบาลตบจูบสิ่งที่รัฐบาลเพื่อไทยแกนนำรัฐบาลร่วมต้องทำให้สำเร็จเนี่ยโดยเร็วเนี่ยคือ การโกงที่ดินเขากระโดง มันไม่ดีเลยคนไทยไม่ชอบ รังเกียจการคดโกงอันนี้ต้องจัดการ อีกประการหนึ่งการคดโกงการเลือกสวที่ได้มาโดยทุจริตต้องปราบปราม ทีนี้ถามว่าถ้าไม่มีพรรคภูมิใจไทยการจัดการกับการโกงที่ดินเขากระโดงจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีได้หรือไม่โดยเร็วการปราบโกงสวที่ได้มาโดยทุจริต จะเรียบร้อยโดยเร็วอย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ และทั้งสองอันนี้จะกลายเป็นผลงานชิ้นโบแดงในการปราบโกงของรัฐบาลเพื่อไทยทีเดียว ก็มีนักการเมืองใหญ่ๆบางคนละในพรรคเพื่อไทยเนี่ยไล่ตะเปิงบอกว่าพรรคภูมิใจไทยจะไปอยู่ไหนก็ไป พวกสสหลายคนก็ไม่พอใจภูมิใจไทยประชาชนเยอะเลยที่รักเพื่อไทยแต่ไม่ต้องการพรรคภูมิใจไทยในขณะนี้แล้ว ก็อยากจะให้ภูมิใจไทยออกไปจากรัฐบาลนี้ทีนี้คิดดูว่าถ้ายังมีภูมิใจไทยอยู่ในรัฐบาลเนี่ยมันดียังไงครับแล้วถ้ามันให้ออกไปมันจะดีกว่าไหม แต่ถ้าให้ภูมิใจไทยเขาพิจารณาตัวเอง มีความรู้สึกแบบผมเนี่ยเป็นสุภาพบุรุษ <laughs> รับผิดชอบในการกระทำเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วขอพิจารณาเอาตัวเองออกไปจากรัฐบาลร่วมนี้ <laughs> มันเป็นไปได้ไหมครับถ้าให้เขาพิจารณาตัวเองเนี่ย มันเป็นความหวังแค่ริบหรี่หรือไม่ ทีนี้การไม่มีพรรคภูมิใจไทยก็เป็นปัญหา คือการที่ขับภูมิใจไทยพ้นรัฐบาลไปเป็นฝ่ายค้าน น้ำเงินไปรวมกับส้ม โอ้โหสมการตัวเลขนี่มันก็ น่ากลัวอยู่ไหม เดี๋ยวเกิดมีงูเห่าอะไรเข้าไปพัวพันอีก เขาก็จะล้มรัฐบาลเพื่อไทยแล้วก็เลยกลายเป็นรัฐบาลเองซะเลยส้มบวกน้ำเงิน เอออันนี้ก็จะเป็นปัญหา ทีนี้การป้องกันไม่ให้เกิดสถานการณ์ดังกล่าวก็คือเราต้องเอาพรรคเพื่อไทยรวมกับพรรคประชาชนแดงบวกส้ม ก็จะมีความอุ่นใจในเรื่องคณิตศาสตร์ทางการเมือง แต่จะรวมกันได้ไหม จริงๆแล้วมันเริ่มต้นด้วยสองพรรคเนี่ยทำ เอ็ม โอ ยู หลังเลือกตั้งเนี่ยหกหกเนี่ยแล้วจะตั้งรัฐบาลร่วมกัน <laughs> ที่สำคัญคือพรรคส้มหรือพรรคประชาชนเนี่ยขัดแย้งกับพรรคเพื่อไทยในแง่ด่ากันไปด่ากันมาอ่ะก็นี่เป็นรัฐบาลเขาเป็นฝ่ายค้านเขาก็ต้องด่ากันไปด่ากันมามันเป็นการทำหน้าที่เป็นการแสดงบทบาท มันไม่ได้มีสาระอะไรถ้าหากจะรวมกันแล้วมันก็ต้องลืมกันไป จะมาผูกใจเจ็บไม่ได้ที่สำคัญพรรคส้มไม่เคยเป็นรัฐบาลไม่เคยมีบาดแผลด้านคอร์รัปชันมันน่าสนใจไหม